โหวันนี้หลายสิ่งมากตั้งแต่เช้าคือตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าบวงสรวงเลิก 11 โมงบวงสรวงเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบมาแต่งตัวอีกถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่งเสร็จแล้วเราก็จะถ่าย TVC ต่อไปค่ะใจเรามาเต็มร้อยนะคะทั้งวัน ก็เหมือนคนทั่วๆไปแหละพยายามนอนให้มันดีกินอาหารอ้ำกินไม่มีประโยชน์เพราะน้ำบอกไม่ได้ก็พยายามกินผลไม้แทนแต่ผลไม้ก็ไม่ชอบอีกเครียดเลยตอนนี้เหมือนคนปกติทั่วๆไปอะค่ะที่เราพยายามทำให้ตัวเองดูสดใสตลอดเวลาค่ะ ช่างเลือกมากคือมากจริงๆคือถ้าอะไรที่ไม่ดีที่สุดเราก็จะไม่เลือกให้กับตัวเองอะค่ะจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเท่านั้น มันเลือกไม่ได้นะเอาพูดจริงถ้าเลือกได้นะก็ต้องเลือกค่ะ ช่วยค่ะช่วยเป็นภาระ ช่วยเป็นภาระให้เราห่วงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะเป็นห่วงเขาเพราะอ้ำรู้สึกว่าตัวเขาอะชอบโดนคนเอาเปรียบเขาเป็นคนใจอ่อน ช่วยขายงานอย่างเงี้ยเหรอก็เหมือนหน้าที่ผู้จัดการทั่วๆไปอะค่ะแต่ช่วยเป็นภาระมากกว่า จริง แต่เราปล้นเขาเยอะกว่า <laughs> เน้นปล้นเขาค่ะ มีทะเลาะกันบ่อยมากพี่เอก็อยากจะถ่ายรูปพี่เอก็อยากยืดขาไอเราก็ไม่ชอบยืดขาคือเราไม่ชอบแต่งแอปพลิเคชันคือแต่งได้แบบเบาๆอาจจะเป็นผิวพรรณหน้าขาวขึ้นหน่อยได้แต่แต่งยืดหน้าแต่งหน้าตัวเองเปลี่ยนอ่ะเราทำไม่ได้เพราะหน้ามันโครงเล็กพอใช้แอปปุ๊บหน้าอาจจะเป็นเหมือนแบบตลกแต่มันไม่ทำไงได้ถ้าถ่ายคู่กันมันโดนดึงไปแล้วอ่ะก็จะเรื่องนี้ค่ะที่ทะเลาะกันบ่อย มันมีหลายอย่างเพราะอยู่ด้วยกันมานานมันมีเรื่องที่เราแบบ ทะเลาะกันมีเรื่องที่เราแบบไม่พอใจกันแต่มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเพราะว่าทุกอย่างเรื่องไม่พอใจมันจะมีความตลกเข้ามาแทรกอยู่กับเขาอ้ำมีความสุข อ้ำมีตัวช่วยอย่างหนึ่งเลยที่อ้ำขาดไม่ได้อันนี้อ้ำพูดตรงๆนะนี่เลยอ้ำขอกล่องโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนี่ค่ะเพอร์เบอรี่นะคะไฟเบอร์จะบอกว่าขาดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมอ้ำเป็นคนไม่ทานผักขับถ่ายอ้ำยากมาตั้งแต่เกิดเราก็พยายามหาทางว่าเอ้ยเราจะทำยังไงเพื่อให้เราขับถ่ายได้ดีจนมารู้จักไฟเบอร์ก็ทานมาตลอดคือจะบอกว่าเพอร์เบอรี่ไฟเบอร์อันนี้นะคะมีโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะคะซึ่งเป็นตัวช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นและที่สำคัญอ้ำจะบอกว่ารสชาติอันเนี้ยอร่อยที่สุดดีที่สุดและกลิ่นหอมที่สุดคืออยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะสั่งซื้อได้ที่ BUGABOO SHOP ค่ะแล้วก็ช่องทางอื่นๆทั่วประเทศเลยค่ะ คือไม่ซื้อก็คือเสียใจแน่นอน